สวัสดีค่ะ มาดูดวงรายวันกันค่ะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ หนึ่งคทา ราชินี แห่งความร่ำรวยความสำเร็จนะ แล้วก็10เหรียญ นะคะ แต่10เหรียญอันนี้ไม่เหมือนของใครนะหนึ่งคทาคุณมีความสำเร็จนะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ คุณมีความสำเร็จสิ่งที่คุณปรารถนาอยากจะทำอะไรก็มีความสำเร็จให้ในหนึ่งคทานี้หนึ่งคทาแห่งพื้นฐานของคุณเหมือนตอนนี้เป็นคนที่กำลังดวงสงบเยือกเย็นธรรมดามันเหมือนว่าไม่มีอะไรยังสุขภาพอะไรก็แข็งแรงยังทำตัวเหมือนเป็นนั่งอยู่ในราชินี องค์นี้อยู่ในที่อุดมสมบูรณ์อยู่ได้กินนั่งดื่มนั่งกินอย่างมีความสุขแต่งตัวสวยอยู่ในต้นข้าวรวงข้าวอยู่ในกาฟาร์มอุดมสมบูรณ์ที่นั่งก็มีดีเห็นไหมนั่งบนบัลลังก์อย่างดีเลย มีทั้งดอกไม้ผลไม้มีมังคุด ผลไม้อะไรอย่างดีคือเปรียบว่าฟาร์มอุดมสมบูรณ์ของคุณนะคะตอนนี้เป็นดวงของคุณคุณประคองดวงคุณให้ดีถึงข่าวดวงดีอย่างเงี้ยคุณก็จะต้องทำให้ดีอย่าให้มันพลาดความสำเร็จเนี่ยคุณมีให้การเงินนะคะ การเงินคุณมี10เหรียญนะแต่ว่าคุณได้ไป8เหรียญข้างบนเห็นไหมแต่อีก2เหรียญเนี่ยมันต้องอยู่ที่การกระทำของคุณแล้วนี่คู่นี้เขาก็จะประทานให้นะคนที่มีครอบครัวก็มีความสุขอุดมสมบูรณ์อยู่กันอย่างอยู่เย็นเป็นสุขนะเป็นเรื่องความรักคุณมีความสุขคุณอยู่ได้ คุณอยู่ดีและการงานที่ทำงานหรืออะไรแล้วถ้าคุณเป็นเจ้าคนนายคนคุณก็มีความสำเร็จให้แต่ถ้าคุณที่ทำงานคุณเป็นแค่ลูกน้องคุณก็จะมีความเมตตาจากเจ้านายได้ดีคุณมีทำความสำเร็จเขาเจ้านายจะเห็นความดีของคุณนะคะแต่ว่าจะบอกว่า คุณมีการเงินวาสนาของคุณเนี่ยไปได้เหมือนเป็นพวกเศรษฐีเลยนะแต่ตอนนี้ยังได้มาไม่หมดได้มาแค่8เหรียญ 8เหรียญนี่คุณสร้างเองทำเองนะคะอยู่อีก2เหรียญถ้าคุณทำดีเนี่ยถ้าคุณได้2เหรียญที่ราชินีราชาถือมาเนี่ยหมายถึง2เหรียญเนี่ยถ้าคุณคู่ครองคุณนะร่วมด้วยช่วยกันทำมาหากินอะไรเนี่ยคุณในฐานะนี่บอกดวงรายวันก็จริงนะดูแค่วันเดียวก็จริงแต่บางทีบางคนก็หมายถึงดูไปเป็นชะตาชีวิตของคุณไปได้นะคะไพ่อันเนี้ย หมายถึงว่าคุณเนี่ยถ้าร่วมเหมือนว่ามีความร่วมมือในครอบครัวอะไรด้วยดีนะคุณสามารถจะเป็นเศรษฐีได้นะคะชะตาของคุณนะคะไพ่ ลงอันนี้นะของคนเกิดวันอาทิตย์ดีค่ะสำเร็จทุกอย่างไม่ว่าการเจรจาการเงินการงานการทำอะไรแต่คุณน่ะเสียอย่างเดียวคุณชอบ มีโอกาสแต่คุณไม่ค่อยได้ทำคุณพอใจในสิ่งที่มีพอมีหน่อยคุณก็คิดว่าคุณพอแล้วนะคะคุณต้องปรับตัวเสียใหม่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาคนเกิดวันจันทร์นะคะขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะ วันนี้ดีวันนี้ไม่ดีเป็นอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นการเหน็ดเหนื่อยเพราะชีวิตของคุณคุณสู้ชีวิตนะคุณฝ่าฟันคุณแบกภาระอะไรกะไม่ว่าคุณจะทำงานเรื่องอะไรคนเกิดวันจันทร์คุณมีความสำเร็จให้นะถึงคุณจะเหน็ดเหนื่อยมันก็คือเป็น คุณเป็นคนที่ไม่อยากอยู่สบายไงเป็นคนสู้คนดิ้นรนเนี่ยคุณสู้มาเหมือนคุณมีภาระอะไรแล้วแต่โชคกำลังจะความดีที่คุณมีภาระบางทีคุณภาระเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนื้ออะไรอย่างเงี้ยความดีของคุณก็เปิดขึ้นมาความดีคุณก็เริ่มเปิดชะตาความดีก็เริ่มเปิดโชคลาภนะ <coughs> 5การเงิน5เหรียญคุณเหนื่อยคุณได้5เหรียญแต่อย่าลืมนะคะว่าเหรียญนี้อยู่หน้าประตูบ้านคุณคุณให้รู้ว่าคุณทำยังไงหมายถึงคุณมีโอกาสคุณอย่าปล่อยโอกาสให้ละเลยไปนะคนเกิดวันจันทร์ การเงินมาจ่ออยู่หน้าประตูคุณเปิดประตูรับอย่าในบ้านของคุณก็อุดมสมบูรณ์ด้วยผลไม้ชีวิตก็ไม่ลำบากถึงเงินถึงคุณจะไม่รวยแต่ว่าคุณขยัน นำความสำเร็จเงินก็จะเข้าบ้านคุณดีนะ3เหรียญคุณมีแบ่งปันแบ่งใช้เพราะคุณแบ่งปันแบ่งใช้เหมือนคุณปลูกต้นไม้สะสมต้นไม้ อะไรอย่างเงี้ยคุณแบ่งปันเหมือนคุณสะสมบุญบุญกุศลก็จะมาหาคุณนะ ลงท้ายด้วยการเงินคนเกิดวันจันทร์นะการเงินคุณจะเหน็ดจะเหนื่อยแต่คุณก็จะไม่ลำบากเรื่องการเงินคุณจะต้องทำเหนื่อยเพราะเงินต้องใช้เลยครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขดี คุณมีดอกไม้เด็กให้ดอกไม้คุณหมายถึงว่าชีวิตคุณก็เริ่มดีคนเหมือนว่าคนโดดเดี่ยวก็เริ่มมีความรักมีคนแอบมองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะมีคนเปิดตัวเรื่องความรักของคุณนะคะถ้าเรื่องความรักวันนี้มองเห็นว่าคนอยากจะเปิดตัวคนที่มองมานานแล้ว <coughs> อยากจะเปิดตัวกับคุณเรื่องการงานเจรจาการงานดีหมดนะคะจะทำอะไรจะซื้อจะทำอะไรการเงินมันจะต้องใช้แต่คุณทำให้ถูกต้องคุณเปิดรับ หมายถึงคุณขยันทำงานคุณเปิดประตูแล้วรับเงินนะคะคุณรับเงินคุณรู้จักสะสมรู้จักเก็บรู้จักทำบุญทำทานรู้จักสะสม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอะไรก็ดีนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ต่อมาเป็นของคนเกิดวันอังคารค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารนะคะ ความสุข สองถ้วยความสุขที่แบ่งปันความสุขในครอบครัวความสุขที่มีการหยิบยื่นการแบ่งปันแบ่งคุณใช้ชีวิตว่าไม่มีอะไรคุณก็พอใจในสิ่งที่คุณมีคุณมีความสุขในครอบครัวของคุณแต่คนเกิดวันอังคารนะตอนนี้ให้ระวังพลังงานนะคะคุณไม่มีความสุขเนี่ยเหมือน เก้าดาบ <coughs> เก้าดาบอันเนี้ยทำให้คุณเหมือนว่า ให้คุณระวังตัวให้คุณตั้งสติให้ระวังพลังงานที่ไม่รู้ตัวจะมาทิ่มมาแทงเหมือนว่าเราก็เหมือนเป็นถ้าโรคภัยไข้เจ็บก็จะมาจะเครียดจะอะไรแล้วบางทีพลังงานเนี่ยมันเป็นพลังงานแห่งที่ว่าไม่ใช่คนมาแทงคุณนะคะไม่ใช่เพื่อนมนุษย์มาแทงคุณแต่เป็นพลังงานแห่งที่เราไม่รู้ตัว ว่าเราทำอะไรหรือพลังงานแห่งเจ้ากรรมนายเวรเราเคยทำบาปไว้แต่ชาติปางไหนหรือว่าทำเวรทำกรรมทำอะไรไว้วันนี้เป็นวันเปิดแห่งพลังงานเพราะฉะนั้นวันนี้ก็สวดมนต์ไหว้พระตั้งสตินะอย่าให้เขามา รบกวนเราได้ ระวังเรื่องการเงินระวังของหายระวังคนหยิบยืมเงินแล้วจะไม่ใช้นะคะ คนเกิดวันอังคารปกป้องเรื่องอะไรมันจะเกิดก็จะเกิด เพราะฉะนั้นต้องมีความสุขแบบพอเพียงใช้ชีวิตให้ดีตั้งสติให้ดีนะคะ เรื่องพลังงานคุณก็ต้องรอบคอบ พลังงานบางทีนะคะ เป็นการที่ว่าสาปแช่งเนื้ออะไรแล้วแต่เป็นหอกเป็นดาบให้มาแทงตัวคุณ บางคนเขาคุณไม่รู้เขาเกลียดคุณเขาเห็นคุณสุขสบายเขาก็อยากจะ แค่คำสาปแช่งคุณก็แพ้แล้วอย่างนี้นะคะ เพราะว่าคนเกิดวันอังคารมีสิ่งที่คุณจะต้องสัมผัสได้อะไรได้ต้องมีหลายอย่างคุณต้องไปดูในราศีว่าจะตกไหม คุณเกิด วันอังคารตอนนี้มันรบกวนเหลือเกิน อยู่ดีๆก็มีแต่เรื่องเข้ามาหา อยู่ดีๆก็มีคนเหมือนว่าเราไม่รู้แต่เขาว่าเขาอะไรเราคนเกิดวันอังคาร พูดไปแล้วก็เหมือนกระโถน ที่กระโถนท้องพระโรงหรือว่าเป็นกระโถนที่ว่าให้คนพ่นอาจมมาให้เท่านั้นพ่นอาจมมาให้ แล้วเขาก็ไปเหมือนคุณก็จะได้ถ่ายแค่เขาพ่นอาจมคุณก็ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดเหมือนเราได้ให้เราก็จะได้ชำระบาปเขาเอาสิ่งสกปรกมาให้เราเรา ก็ถือว่าเราจะได้บุญไปอย่างหนึ่งที่เก็บสิ่งสกปรกของคนนะเขาคนที่เขาเหมือนว่า คนที่ทำร้ายเขาทำร้ายคุณไม่ได้เขาก็ด้วยคำพูดลับหลังใส่ร้ายเนื้ออะไรอย่างเงี้ยในเพื่อนร่วมงานเนื้ออะไรเราก็นั่นแต่คนเรา ถ้าเรามีความดีมีเกาะแก้วคุ้มครองทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมามันก็มาล่อนะคะ คุณต้องสร้างความดีอะไรก็เข้าตัวคุณไม่ได้คนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธนะคะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะ การเงินมีนะ คุณทำดีคุณได้เก็บเงินนะ มีราชินีพระจันทร์มาตั้งอยู่เนี่ย ราชินีพระจันทร์ มีราชาหรือว่า Emperor The Emperor หรือราชาเรียกราชาดีฝังง่ายไม่ต้องยาวนะคะ เรียกมีราชาถือหนึ่งดาบให้ความสำเร็จให้ความมุ่งมั่น ราชาองค์นี้เป็นทหารนะ เป็นผู้แข็งแกร่งผู้ซื่อสัตย์ซื่อตรง เป็นคนตรงแต่เป็นคนที่แบบเข้มแข็งนะ อยู่ในชะตาของคุณเนี่ย คุณมีทั้งราศี ราชินีพระจันทร์ ราชินีพระจันทร์นี่ ดวงนี้ได้เต็มดวงนะ ได้เต็มดวงมีบริวาร คือว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่รักครอบครัว เป็นแม่บ้านที่ดี เป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่อบอุ่นถึงจะมีแสงน้อย ก็เปรียบเทียบว่าถึงจะไม่โด่งไม่ดัง ถึงจะไม่หล่อไม่เหลาไม่สวย แต่คุณก็เป็นคนอบอุ่น เป็นคนที่ให้ความสุขกับครอบครัว เป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ การเงินคุณมีอยู่เนี่ย คุณมีอยู่ คุณอยากจะสะสม อยากจะเก็บใส่หีบมั่ง คุณมีสี่เหรียญ คุณไม่ต้องไปพึ่งพาใคร คุณมีพอใช้ แล้วก็คนก็ไม่ได้มาพึ่งพาอาศัยคุณ คุณทำดีคุณสามารถเก็บได้ คุณต่อเติมมาได้ คุณต่อเติมเงินเพื่อเก็บมาได้ คุณต้องใช้แต่คนเกิดวันพุธวันดี วันนี้วันดีวันเข้มแข็ง มีทหารเอกมาลงท้ายกับศัตรูภัยพานหรือบาปกรรมข้อกรรมถ้าจะตามมาวันนี้เข้าไม่ได้ มีทหารเอกคอยคุมนะคะ เหมือนว่าคอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะ บางครั้งก็ดีบางครั้งก็ร้าย เพราะมีเทพดุดุอยู่ในตัวคุณนะคะ วันนี้จะ การงานการเงินความสุขความสนุกสำราญ ให้คุณตั้งสติแบบทุกวันนี้ค่อยๆเบาขึ้นมาแล้วคุณทำตั้งสติดีๆ นับวันคนเกิดวันพุธคนที่รู้ชะตาของตัวเองก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คนเกิดวันพุธเหมือนว่ามีบาปกับเคราะห์ตามมาเกิดคือเทพมาคุ้ม ถ้าคุณทำไม่ดีคุณก็จะมีเคราะห์มีจะทำอะไรก็ไม่ขึ้น แต่ถ้าคุณทำดีคุณก็ทำขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่ไม่ได้ทำรับไม่อะไรไว้คุณก็ทำด้วยตัวเอง ให้นับถือให้ศรัทธาศรัทธาในตัวเองรักในตัวเอง มุ่งมั่นเลี้ยงตัวเองชีวิตของคุณจะไปได้ดีนะคะ คนเกิดวันพุธต้องเข้มแข็งค่ะ และคุณก็จะไปได้ดีเลยครอบครัวคุณอบอุ่นค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ดูแลช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แบกจะถึงที่สุดตอนนี้ต้องทน คนเกิดวัน มีความอดทนอย่างเดียวเลยนะคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยคุณต้องปิดหูปิดตา อดทนนะทองก็คือทองคุณเป็นราชินีแห่งความแข็งแกร่งแห่งความสำเร็จแห่งความร่ำรวยความสวยความงามอยู่ในตัวคุณหมดนะคะคุณเป็นราชาให้ความสำเร็จเนี่ยสิ่งที่คุณแบกไว้คุณอดทนไว้ไม่ว่าคุณจะอดทนผ่อนบ้านไม่ว่าคุณอดทนใช้หนี้ไม่ว่าคุณจะอดทนเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่หรือในความอดทนที่คุณแบกอยู่เนี่ยเหลืองงานภาระการงานนี้งานที่นี้มันเหนื่อยมันหนักแต่คุณก็อดทนแต่คุณก็จะมีความสำเร็จให้คุณจะมีความสมบูรณ์เพราะความอดทนของคุณพอคุณสำเร็จคุณอุดมสมบูรณ์เกลื่อนไปหมดเลยเห็นไหมผลไม้ดอกไม้เนี่ยสีทองคือว่าแห่งความโชคดีแห่งความโชคลาภคุณเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเข้มแข็งแล้วสงบ คุณไม่สนใจกับอะไรคือทำงานคุณเป็นคนขยันทำงานคุณก็ต้องทำให้สำเร็จนะคะแล้วก็เป็นคนอดทนถึงยามลำบากคุณก็สู้ทั้งๆที่มันไม่น่าสู้ ทั้งๆที่คุณไม่จำเป็นจะต้องสู้แต่คุณก็จะต้องสู้ทุกคุณคิดจะทำอะไรคุณก็ทำแล้วในตัวคุณเนี่ยมีแต่ความสำเร็จคุณเป็นคนแข็งแกร่ง ถึงตัวจะเล็กหรือว่าตัวจะใหญ่อะไรแต่คุณเป็นคนแข็งแกร่งงานนี้ไม่สนใจฉันถ้าคิดจะทำอะไรฉันจะดีจะชั่วฉันปิดหูปิดตาฉันจะต้องสู้ให้ได้มันจะหนักหนาแค่ไหนฉันก็สู้ให้ได้คุณมีความสำเร็จนะไม่ว่าในครอบครัวหรืออะไรนะคุณไม่ได้โดดเดี่ยวถึงคุณจะอยู่โดดเดี่ยวแต่คุณก็มีความห่วงใยจากครอบครัวเนื้อเพื่อนบ้านเนื้ออะไรทางที่ดีคุณเป็นเหมือนเป็นคนคุณไม่ค่อย คนเกิดวันพฤหัสคุณมีเสน่ห์แต่คุณไม่ชอบเปิดตัวคุณสงบคุณเงียบแต่คุณก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรใครแต่ไม่ค่อยแสดงตัวไม่ค่อยยุ่งกับใครอะไรกับใครนะคะเป็นลักษณะของคุณแต่คุณเป็นคนสู้ชีวิตนะคะคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อมา ของคนเกิดวันศุกร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์นะคะ ห้าไม้เท้าวุ่นวาย วุ่นวายกับชีวิตนะ Hanged Man วุ่นวายกับเรื่องงานวุ่นวายกับชีวิตมี Hanged Man คุณเป็น Hanged Man คุณเหมือนตกชะตาโดดเดี่ยวนะ แต่ถึงยังไงก็ยังมีอำนาจแห่ง The Emperor นี่ก็คือ ราชานะขอเรียกราชาแล้วกันราชาเป็นทหารเอกเป็นราชาเป็นคนที่เข้มแข็งและเป็นนักสู้นะ ตอนนี้คุณวุ่นวายไม่ว่าจะเรื่องงานก็ มันลำบาก ห้าไม้เท้าลำบากคือความวุ่นวายตามแต่คนจะโดนไปแบบไหน Hanged Man คุณมีปัญหาชีวิตนะคุณเศร้าคุณหมองอีนี้คุณ Hanged Man ใต้น้ำนะคะคุณ Hanged Man ใต้น้ำ ก็มีทั้งเหมือนทุกขลาภนะมีปลามาอยู่เนี่ยช่วยปลดเป่าก็เหมือนว่ามีการมีเงินมีลาภมาลาภก็มีมาแต่คุณชีวิตคุณเหมือนโดดเดี่ยวแต่มันจะพ้นไปได้ถ้าคุณได้ Hanged Man ตัวนี้คุณก็จะพ้นไปได้ ไปพ้นไปได้เพราะอะไรเพราะคุณเนี่ย คนเกิดวันศุกร์ดูนะคุณ Hanged Man คุณห้อยหัวคุณผูกตัวอยู่คุณมีปลามาพัวพันถึงยังไงก็มีสิ่งดีๆเข้ามาช่วยมาพัวพันมาช่วยเหมือนมาช่วยไม่ให้คุณ ยังเอาตัวมาหนุนจะมีปลา ก็คือถ้าเปรียบเทียบคุณมีเพื่อนที่ดีมาช่วยนะแบ่งเบาช่วยมาไม่ให้คุณว่าห้อยไปคุณยังมีเนี่ยเขามาคานไม่ให้คุณห้อยไปนะคุณ Hanged Man เนี่ยคุณมีเนี่ย แต่ว่า Hanged Man ตัวนี้นะ มี Infinity ก็หมายเลข8นะเนี่ย ถ้าเรียกง่ายๆก็เรียก8 Infinity เนี่ยเหมือนมีเลข8เนี่ยชีวิตคุณจะผ่าน คุณมีปัญหาอยู่เนี่ย มันจะทำไปมันจะพ้นไปได้เป็นเลข8มันจะทำให้หมุนหมุนไปเนี่ยมัน ไม่มีที่สิ้นสุดในปัญหาของคุณไม่มีที่สิ้นสุดแต่คุณก็มีสิ่งดีๆมาช่วยนะ ถึงคุณจะลำบากลำบนไอเนี่ยมันยังหาทางออกไม่ได้มันเป็นเลข8มันไม่มีที่สิ้นสุดของคุณเนี่ยนะคะ แต่คุณก็ยังมีเนี่ยปลาตัวนี้มาหนุนไว้ไม่ให้คุณเป็นมากไม่ให้คุณห้อยหัวไปจนลำบากให้ตึงข้าวปลาตัวนี้มาทำให้หย่อนคุณก็ไม่ลำบากมากนะคะพลังงานแห่งเหมือนว่าสิ่งที่ความดีสิ่งที่เป็นเข้มแข็งมีเหมือนเทพผู้ชายเนี่ยเป็นเหมือนทหารเนี่ยเหมือนว่าหรือว่ามีผู้ชายเนี่ยคอยช่วยผ่อนเบาให้คุณการงานคุณเหนื่อยคุณท้อไปไม่ถึงจุดหมายทำอะไรก็ไปไม่ถึงจุดหมายนะคุณเหนื่อยคุณท้อแต่คุณมีคู่เคียงคู่ครองที่ดีถ้าเป็นผู้ชายก็มีเมียดีมีอะไรที่ดีแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็คุณมีผู้คู่ครองที่เข้มแข็งทั้งดวงชะตาปัญหาชีวิตของคุณเนี่ย มันเหลือหลายแต่คุณก็มีคู่ครองที่ว่าคอยช่วยเหลือนะคะแต่คนถ้าไม่มีคู่ครองคุณมีชะตาชีวิตแห่งนักสู้นะเข้มแข็งคุณไม่ปล่อยตัวคุณเองคุณจะต้องสู้ผ่านไปให้ได้นะคะของคนเกิดวันศุกร์นะคะวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันดีของคุณนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะ อันนี้นะดินเหมือนดินน้ำลมไฟมาอยู่ในตัวเลยนะ Magician นะ Magician เนี่ยมีทั้งดาบมีทั้งคทามีทั้งเหรียญมีทั้งถ้วยนะเป็นดินน้ำลมไฟมาอยู่กับตัวคุณนะคุณจะทำอะไรมันก็จะแคล้วคลาดนะมันจะผ่านไปได้จะทุกข์ร้อนคุณมีสังคมที่ดีมีเพื่อนที่ช่วยเหลือ <coughs> ช่วยเหลือให้ความสุขให้ช่วยเหลือแต่ชะตานะก็มันก็คือชะตาส่วนตัวคุณมีโลกส่วนตัวคุณเจ็บคุณป่วยคนเดียวคิดคนเดียวนอนคนเดียวมันเหมือนชะตากรรมมันตามมาคุณต้องนอนปงนอนเหมือนปงอ่ะ เหมือนมันรอบดาบมันรอบตัวคุณคุณจะทำยังไงดีแต่คุณต้องไม่ลืมอย่าท้อชะตาชีวิตของคุณมีดินน้ำลมไฟเขาเรียกว่าคนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คุณก็ยังใช้ชีวิตของคุณน่ะตอนนี้เอาแค่มีกินมีอยู่ไปวันๆหนึ่งนะ ที่ได้ไพ่อย่างนี้หมายถึงว่ายังไม่ต้องคิดสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรมาก คุณจะเครียดคุณจะป่วยเอาเพราะฉะนั้นเพราะมีไพ่สี่ดาบเนี้ยคุณยังมีปัญหายังมีเรื้อรังยังมีความทุกข์เรื้อรังอยู่อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องเครียดอะไรมากแต่ให้นึกว่าพื้นฐานของคุณทุกอย่างอะไรจะเกิดมันคลี่คลายไปได้ทั้งนั้นนะสามสาวสามพี่น้องสามสาวสามเพื่อนถ้าคุณรวมตัวกันทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ถ้าเผื่อไม่รวมตัวคุณโดดเดี่ยวคุณก็หงอยเหงามีเหมือนมีพลังงานหรืออะไรความทุกข์ความเครียดนะต้องเลิกทิฐินะถ้าคุณไม่มีทิฐิต่อกันคุณรวมหัวช่วยกันช่วยอะไรเนี่ยเหมือนสามสาวหรือสามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะของคนเกิดวันเสาร์ค่ะปานกลางค่ะจะถามว่าไปเจรจาติดต่อเพราะว่าตัวเนี้ยจะไปทำธุรกิจอะไรไม่ได้เลยเพราะมันเป็นตัวสุดท้ายมันเป็นดาบนะคะ วันพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นวันดีของคุณดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ